สวัสดีครับทุกๆคนครับ ผมซีเนียร์ต้องขออภัยคุณผู้ชมล่วงหน้าเป็นอย่างสูงก่อนนะครับคดีผมมีภารกิจสำคัญในชีวิตของผมที่ต้องจัดการก่อน คลิปเลยเปลี่ยนรูปแบบไป อาจจะเป็นแนวนี้สักประมาณ 3 หรือ 4 สัปดาห์ ถึงค่อยสามารถกลับมาเป็นแนวเดิมได้ครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงครับ คลิปนี้เราจะมาอธิบายวิธีการให้คำแนะนำของ INTP ในมุมมองของผม โดยผมจะวิเคราะห์วิธีการให้คำแนะนำของ INTP ผ่านหลักการ Cognitive Function และ MBTI ครับ INTP แต่ละคนเนี่ยจะแสดงแตกต่างกันออกไป เพราะว่า MBTI และ Cognitive Function บอกแค่กระบวนการคิดและตัดสินใจของ Type Type 1 เท่านั้น ไม่ได้มาการันตีว่า คนนี้ Type นี้แสดงว่าต้องแสดงออกแบบนี้ตลอดไปแน่นอน ไม่ใช่ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ ประการแรกครับ ในคำแนะนำของ INTP เนี่ย ผมมองว่าจะมีความเป็นตรรกะและการคิดวิเคราะห์อยู่ในนั้นสูงมากๆ เนื่องจาก INTP มี introvert thinking หรือ TI เป็นฟังก์ชันแรก หากคุณผู้ชมต้องการคำแนะนำที่คือฟังแล้วอารมณ์แบบ IQ เพิ่มขึ้น 200 เท่า ต้องมาหา INTP ครับ ประการที่ 2 extrovert intuition INTP สามารถใช้ extrovert intuition ของเขาในการช่วย introvert thinking อธิบายได้ โดยการกระโดดจากประเด็นหนึ่งไปอีกประเด็นหนึ่งไปอีกประเด็นหนึ่ง เพื่อทำให้คู่สนทนาของเขาเนี่ยเห็นภาพหรือเข้าใจในสิ่งที่ introvert thinking ของ INTP ต้องการจะสื่อง่ายขึ้นครับ ประการที่ 3 introvert sensing ถ้าเกิดว่า extrovert intuition ของ INTP ไม่สามารถช่วยได้แล้ว เขาสามารถข้ามไปใช้ introvert sensing แทนได้ครับ INTP จะยกประสบการณ์เก่า หรือความทรงจำเก่าๆขึ้นมา เพื่อให้ introvert thinking ของเขาวิเคราะห์อย่างละเอียดแตกฉานว่าประสบการณ์ 1 ประสบการณ์ 2 ประสบการณ์ 3 4 5 6 เนี่ย มันมีโครงสร้างเครือข่ายเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้มีอะไร ตรงนั้นมีอะไร มีเยอะไหม มีน้อยไหม พอคำนวณแต่ละประสบการณ์เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะเลือกเอาประสบการณ์ที่ make sense ที่สุด แล้วก็เข้ากับคู่สนทนาของเขามากที่สุดมาให้คำแนะนำครับ สุดท้ายครับ extrovert feeling หากคุณผู้ชมไปหา INTP เพื่อต้องการคำแนะนำที่ฮิวใจเนี่ย ผิดคนครับ ตรงประมาณว่าเราไปหา INTP ไปพูดกับเขาว่า
เออแกเราแบบว่าช่วงเนี้ยเรารู้สึกไม่ค่อยดีกับแฟนเราเท่าไหร่เลยอะมันนิสัยไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่อะความชอบก็ไม่เข้ากันด้วยอะ
สิ่งที่ INTP ตอบจะไม่ใช่การฮิวใจ แต่จะเป็นสิ่งนี้ครับ งั้นแกก็เลิกไปเลยสิ จะยังเป็นแฟนกันอยู่ทำไมอ่ะ ชอบก็ชอบคนละอย่างกัน นิสัยก็ต่างกัน
เฮ้ยแต่ว่าคือเขาก็ดีกับเรามาตลอดนะ
และดีกับแกมันตลอดแล้วไงอ่ะ ไม่เข้าก็คือไม่เข้าอ่ะ แกจะฝืนเพื่อ จากต้องการการฮิวใจกลายเป็นเจ็บใจมากกว่าเดิม แต่ว่าถ้าเกิด INTP คนนั้นมีการพัฒนา extrovert feeling มาแล้วคำแนะนำของเขาจริงอยู่ยังหนักไปทางตรรกะ แต่มันจะมีความนึกถึงฝั่งตรงข้าม ความรู้สึกของฝั่งตรงข้าม มากกว่าระดับทั่วไปครับ เนี่ยครับ วิธีการให้คำแนะนำของ INTP ในมุมมองของผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปแนวนี้ ใครที่ชอบหรือว่าอยากให้คำแนะนำเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ซับ และระฆังครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ